โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
ที่นี่ใครเคยแอบรักแฟนชาวบ้านโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวบ้างครับผมมีไหมครับ
พี่ก็จะมาสองสองนะครับกับเด็กกระโปรงนะครับทุกคน
ไม่สามหนึ่งอ่ะ
คือ มันอยู่ rank heroic มั้งเนี่ยไอคนเนี้ยทุกคน ไอคนเนี้ยอยู่ rank heroic เว้ยแต่ว่าไอคนเนี้ยน่าจะอยู่ diamond หรือ heroic เนี่ยพี่ไม่แน่ใจนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตบมันกันนะครับแต่พี่เล่นไม่เป็นเราไม่ใช่ตบหรอกเราจะแพ้มันหรือเปล่าแต่เราก็มีเด็กเกรียนอยู่ฝั่งเรานะครับทุกคน
จุกรู
เราจะมาดูเด็กเกรียนครับว่ามันจะโหดแค่ไหนนะ โหไม่ปากดีอย่างวะ
ถ้าระยะ ระยะ ถ้าถ้า
ห้ามเล่นชุบห้ามเล่นชุบ
ถ้า
ไม่ไหวเลยครับ
ระยะระยะไกลลุงก็ไม่สู้กู
เดี๋ยวกดมีกี่ข้อ
จะมาอ้าง
ห้ามเล่นชุบห้ามเล่นเข็มฉีดยาเข้าใจบ่
อ๋อไม่เข้าใจอ่ะ
แค่นั้น
โอ้ทุกคนดูมันดีครับ
พอดีฟัง พอดีฟังภาษาไก่
โคตรเกรียนโคตรเกรียน
ห้ามเล่นชุบห้ามเล่นชุบไอ้ควาย
<laughs> โคตรเกรียน
พอดีฟังภาษา
เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ใช่นะ
ออก
acting acting
เฮ้ยมาดิตรง ไหนตรงไหนตรงไหนมาดิขาก็มาดิ
acting acting
เด็กเจอเด็กเหรอ
ผลค้างผลค้าง
ฮะ
อ่ะเอาจริงนะ
ไอเด็กเยี่ยม ออกอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเอ้า
ล้มหนึ่ง
ว้าว กูไม่ไหวแล้ว
จริงๆระยะด้วย
เพิ่งวิ่งมาก็โดนแล้วกู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอา
โอ้
เอ้ยบอกบอกห้ามเล่นชุบใช่เหรอไอ้ไก่
กูไม่ได้ชุบเว้ย
ยังไม่ต้องตัว
พยานได้เป็นคนนี้เฮ้ย
แอม
อ๋อ อันนี้คือจะโถมเยอะๆเลยใช่ไหม
โอ้ยหนีอย่างเดียวโอ้ยลูกตุ๊ดว่ะ
อืม เดี๋ยวพี่บอลโดนเจเต้เกี่ยวอะไรไปเลย
หนีอย่างเดียวเลยว่ะ
ไอ้วินหนีวัน
หนึ่งสองหนึ่งเลยอะไรเป็นคนโต
โอ้ยพี่อย่าได้ยิงตัวดิเฮ้ย
แตกสอง
ไอ้นี่
<laughs> ควาย
ได้ได้ได้
อ่อนให้ไก่เล่นเอ
ได้ไอ้นี้เหรอ
ดับเบิลยู
โอ้ย
นะ
สรุปกฎกฎมีแค่ห้ามเล่นชุบอย่างเดียว
ไก่กระปวกน้อย
ห้ามเล่นชุบ ยิงเล่นปืนกลก็ได้เล่นปืนกลก็ได้ไอ้หนุ่มไอ้ปืนกลก็ได้ไม่ไหวแล้ว
วัด
ห้ามเล่นชุบนะ
วัด เดี๋ยวครับ
ไม่ไหวเลย
เดี๋ยวจะมาจบ
โอ้โคตรไก่เลยโอ้
เยส ขึ้นเลยครับ
ตอนแรกคิดว่าจะมาเชิงอยู่พี่บอลมันก็แบบ
สกิลเพย์ไม่มีสกิลปาก
ปรึดมา
โอ้
มาไว้ก่อน
เราเลยคิดว่าจะโหดแต่ครับทุกคนดูดีครับโอ้โห
มา
เดี๋ยวได้
ไอ้สเก
ก็มาดีควาย
แบบ
เฮ้ย
ดู
ดาวไปให้หนุ่ม
โอ้
อย่าชุบอย่าชุบเข้าใจบ่อย่าชุบ
ถมแม่ง
กูว่าน่าจะ
เอาดิ
ดูได้เพราะว่า
มีปัญญาเหรอมีปัญญาเหรอ
โอ้ดู
เจอไก่ก็แพ้
โอ้ยดูเกียนนะครับดูดูรอยหลังนะครับ
ไก่ก็แพ้ไป
เขามาดิ
ไอ้ ควายพวกกระจอกเลย
ไก่ก็แพ้ไปดิฮัลโหล
ใช่ไหม
ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยยิงไก่ไม่ไหว
อ้าวขึ้นเลย ขึ้นเลย
ยิงไก่ไม่ไหว
เออผมขึ้นว่ะ
ปากไปแก่แล้ว
ไอ้หนุ่ม
ทุกคนไม่แก่แล้วเย่
มา มาโถมดิควาย
เฮ้ยอุ้ยดูเขาข้างหลังอะโอ้โห
มึงตายเด็กเว้น
โอ้โหขังตัวเองโอ้โหขังตัวเอง
ตาย โหแม่งเลย
<laughs> เชี่ยแม่งเอ้ย
ขังตัวเอง กูขังแม่ง อ้าว โอ้โห
ควายพวกโง่ตายไปดิ
เดี๋ยวไม่ตายครับผมดาว
ไม่ไม่ไหวละ
พันยาว่ะพันยาว่ะเขาพันยาว่ะ วงมาแล้ว ระวังด้วยคุณปู่ด้วย
โดนว่ะโดนสเต็ปว่ะครับทุกคน
มามามา
โถนโถนโถโหด เออเอาดิ
ควายเจ็บไปดิ
เย้เย้ลนลน
โห
ดูสเต็ปนะครับ
มาเถอะ
ไปเลย
ทุกคน
มาเถอะ
คุณปู
มาเถอะมาเถอะ
ลองลอง ถึงอยู่ เอาอยู่อ่ะ โหด
เฮ้ยดูสเต็ปครับทุกคน
ดูดูดู โอ้ยเฮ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 ้ยเอาเอา
โดนมาทุกคนควายไก่โง่
โอ้เกินเกิน
อันนี้คนเลยควายพี่
เอาเรื่องมาเด็กกระโปรงพูดมันดิ
เหมือนโคตรอ่ะ
เด็กกระโปรงพูดใส่มันดิ
มาดิ
นับได้ด้วย
มาดิมาดิ
ระวังระวัง
ก็บอกมันดีไก่หน่อย
มาเถอะมึงมาเถอะ
อะมา
เดี๋ยวกูโผล่ไป
นี่ไงไก่ต้นหัวหนึ่งเม็ด
ไอ้เหี้ย
นี่ไงไก่น็อก
อุ้ย
ขนาดออกคน
เอออย่าชุบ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 
เว้ย
อุ้ย
โอ้โห
ไก่ว่ะ
ไก่เกิน
ข่าว
ที่บ้านฝัน
ไก่เกิน
ลื่น
เบื่อพวกไก่
กินยาดีติดกินอะไร
เบื่อไอ้พวกที่เก่งแต่ปากกูก็ไม่อยากจะจุ้มจี้
เยสเยส
จังหวัดจังหวัดเพชรบุรีอ่ะเออมัน
โอ้
กลัวเหรอมึงก็มาดิเฮ้ย มึงเป็นตัวนครอ่ะ
อ้าว ไม่ได้บอกว่า
ปั่นเกินแล้วเว้ยปั่นเกินละ
ไม่ได้ไม่ได้มาต่อยได้เหมือนกัน
กูล่อไอ้นี่ก่อนเลย
มาดิไก่นอก
เอ้า ไอ้เหี้ยโปหรือเปล่าวะแม่งเล่นโปหรือเปล่ากูถามดิ กูกูสังเกตมานานแล้วนะเว้ย มึงเล่นโปเปล่าวะ
โอ้ร้องโปรอ่ะ
ไก่
เอาพี่มันมันแปลกจริงๆนะ ไอ้เหี้ยแม่ง
อาจารย์ตกทำตัว
ไอ้เหี้ยไก่ทำลูกวงเนี่ยนะ
อัดตัวเลยครับแดงแป๊ด
แม่งกูว่ามึงโปหน่อยไอ้สัตว์มึงอยู่มึงอยู่บอลกูว่ามึงโปแน่นอน
พี่ เขาอยู่ปสามอะทำไม ผมไม่บอกเขามาดูที่บ้านเรานะ
ทำไมกากทำไมกากกันจังวะไม่เข้าใจ
โอ้ไม่บอกเขามาดูที่บ้านเราที่กาฬสินธุ์อำเภอ
กากกันจังกากจัง
โอ้มันสี่วินแล้วว่ะครับน้องชาย
อำเภอ
ได้ได้ได้ ไอ้เหี้ยมึง
นี่ นี่เหรอครับฮีโรอีก อืม
โอ้
อืม
เลย
อืม
ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับพูดแบบนี้ก็ขึ้นเลยครับ กูก็มาดิครับผมก็ไม่กลัวนะพูดแบบนี้แล้วอะ กูก็มาดิครับไม่กลัวนะ อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ ออกไปดิดิเหี้ย ออกไปดิ
เออ
ออกไปดิ
ม้าเมื่อกี้แบตหมดม้าเมื่อกี้แบตหมดตีไป
ออกไปดิ
เอาดิเอาดิพี่บอล
ออกไปดิ
อันนี้นะของมันอยู่ไหน
เอาไง เอาไงครับ
เอาไว้เข้าเกมเนี่ยนะ
เอาไง
เฮ้ยเอา
เมื่อกี้แบบ
เอาไง
ออกไปดิ
เมื่อกี้แบบแบบ
มวยอย่าเก๋าเกิน ไม่ใช่พี่
เฮ้ยไอวอไอวอเอาเอา
เก็บไปดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่ไอวอไอ้สัส
เก็บไปดิ เก็บไปดิเก็บไปดิ
เฮ้ย มันมันแคบมันแคบมันแคบวงมันบีบเราออกมา
คนคนแบตหมดจะจะมาทำแอค
เออแบตกูหมดว่ะแบตกูหมดเดี๋ยวไปทำแอค
เป็นไง เดี๋ยวมึงเจอละหัวไอ้หนุ่ม
รัก
กูบอกเลย
รักหัวหรือรัก
กูอ่ะ
มาดีควายกระจอก
กูโนวันเอ็งแปด รับหัว
วัน
มาดีควาย
โนวันแสดงว่าไม่ใช่ที่หนึ่งหรือเปล่าวะ
เขาอยู่ฝั่งนู้นเหรอวะ
อ๋อก็กูเป็นที่หนึ่งอ่ะกูว่า top ร้อยนะไม่อยากจะโม้นะ
กูก็ท็อปสิบอะ
มึงอะ top หนึ่งแต่กู top ร้อยเว้ย
ใครใครถาม
กูเนี่ย top ร้อยเว้ย
ท็อปสิบออกมาจาก
ใครอยาก อยากสน
เอ้าไอ้เหี้ยมึงโปหรือเปล่า กูเว้ย เฮ้ย มึงโปแน่เลยสัส
เฮ้ยห้ามทุกกันไม่ใช่เหรอเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเครื่องกูดับ
ไอ้กูล้มไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเพื่อนมันอยู่กับเรา ซ้ำเลยซ้ำเลย ซ้ำเลยอย่าไปสวนมันซ้ำเลย นั่นแหละ ที่โลกต้องการ เฮ้ยขวามือเพื่อนขวามือ นั่นแหละ มันน่าจะออกมันมาแล้ว
หัวแตกไปดิควายโง่ไอ้ควายไอ้พวกโง่ไอ้พวกควาย
โอ้โห ว่ามีโปรแน่เลยสัส มีโปรแน่เลย
ไอ้พวกกระจอกไอ้เหี้ยอ้างโป
ไอ้เชี่ยนี่ก็เกินกูเพิ่งออกมาไม่งไป
แม่งเกม เกมมึงประหลาดว่าแม่ง บอลหนึ่งไอ้สัตว์กูหัวขนาดกูใส่สูทกูยังได้สัตว์
อ่างนะน่าไกลกว่า
ไอ้เหี้ยไม่ไหวเลย
อะ
รหัสไก่และไหนรหัสโหดมึง
เศร้า
เดี๋ยว
ยังไม่โหด
อ่ะกู
ไม่ดูเลย
มึงไงก็ใช้โปรขึ้นมาอีกไงควายเล่นไม่เป็นมึงโง่เออ
อ๋อละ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  ก็มาดูบ้านกูดิว่าว่ากูโปไม่โปอ่ะ
โอ้โหกูดูแค่นี้ละยิงหัวโคตรคม
เอากูฝึกไงไม่ได้มึงฝึกอะ
มึงมาดิ มาดิกูใช้สูตรกูเลย
สุดอะไรสุดโง่
มึงก็ออกมาดิควาย กวางงอกควายนอน ยังไงเชื่อดิ ไอไอสตรีมเมอร์โง่นี่มึงออกมาดิ กูล่อหัวแม่ง
ๆเยอะ
ไอ้ย่าตัวไม่เฟี้ยวเลย เอาเลยเพื่อนเอาเลย
หัวกูไป แต่กูก็ไป
โอ้ย
แต่มันก็ไป
อ้าวบอลยิงนี่หว่า
มัน ก็ต้องสอน
ก็งง
เอาดิ
มาตั้งหลักไว้แล้วไม่ลดละ ไม่ลดละ
โอ้มึงกัน
โอ้โหดูจากข้างนอกพี่ดาวโคตรวิ่ง สะพานไว้ดูสะพาน
มาดิควาย
โอ้
เอาเรื่อง
โอ้ยกู
กระจอก
ว่ะทุกคน
ลงกดเหี้ย
กระจอก
ไม่หาว่ะ
ไหนๆก็จะแพ้แล้วมั้ง
อยู่แล้วอะครับ
ก็ต่อให้นะก็ให้โปรแบกมันเฟี้ยวเลยนะ
อยู่แล้ว
โอเคอันนั้นโปรไม่โปรไม่รู้แต่แม่งเล่นเหมือนโปรจริง
แม่งโปรหน้าโง่ไอ้ควายอ๋อนี่วันนี้นัดเดียวนัดเดียวเพื่อนได้นัดเดียวมันแหละโปรหน้าโง่ตายไปดิควาย
มาละแบตหมดอีกละ
แบบเพราะของหมดสัตว์มึงอ้างเก่งว่ะ
แบตหมด แบตหมด
ยังไงทุกคน
เนี่ยนะกูใช้สูตรคาราเคเตอร์กูอะเนี่ย
เฮ้ยโปรไอ้เหี้ย
มึงจำนำตาย
ฮะเฮ้ยคมยังวะ
เหี้ยโปรไอ้จอกเล่นโปร
ค่อยเชื่อกูอึ้งเลยเมื่อกี้ทำได้ไงวะพี่ชาย
ก็มาดิครับเป็นที่ห้องดูตะวันท่านฟ้าฟ้าคือดังตัว
แก้วดังกิ่งทองใบหยก
เดี๋ยวกูเจียวเด็กกระโปงวะไว้เนี่ยเอาหัวกูเลยนั่นไงโดนไปดิโดนไปดิควายเฮ้ยมึงเร็วมึงวิ่งเร็วเกินหน่อยหนุ่มเกมหัวเสียงดิเกมหัวเสียงดิเอาเฮ้ยมึงมาจากไหนอะเอาเหี้ย
ใจเย็นใจเย็นอย่าลนอย่าลน
แม่งปูแน่นอนไอ้เหี้ยกูดูแบบนี้แหละ
ไอตัวมันวะ
ตายเป็นควาย
เอ้าโหพี่ลอยหลังไอ้ควายโง่
แต่ไม่ดิควาย
เอ้า
ก็ทำไมเหรอครับก็ทำไมเหรอครับ
หน้าหงายไปดิ
อ้าวอ้าว
ก็ตายนะก็ตายนะไม่เหรอครับอย่างเปิดเนี่ย
เฮ้ยโปรเอาจริงหน่อยเว้ยโปร
ไอ้โปรจริงเหี้ยกูว่าแล้วโปรจริงเนี่ยไอ้สัตว์ยิงหัวกูโคตรโกง
อะไรครับฝีมือครับฝีมือฝีมือ
ถ้าโปร จริงจริงของจริงๆมันโคตร
เอาพี่มือครับ
อย่าพูดเยอะครับอย่าพูดเยอะ
แบบโอ้
ครับพี่มือพี่มือ
อุ้ยแค่เกมเดียวเองทุกคน
มันก็ไม่ง่ายนะครับ
ระวังด้วยครับเดินไปคนเดียว โอ้ยเหี้ยพี่บอลอยู่
มึงตายควาย คุณกู
โอ้
อย่าซ้ำนะครับ
เอาแม่ ชิบหายเลยโอ้ไอ้เหี้ย
เปิดหมดแล้ว เปิดหมดอีกแล้วอ่ะ
ไม่หรอกครับ
กูก็เป็นหมด
พี่บอลระวังเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว ปืนระวังพี่บอลระวัง
เป็นหมดว่ะ
เฮ้ยกูกลัวปืนผีเหี้ย
เอาว่ะ
โอ้เปิดหมดเฉยเลย
แตกนะครับทุกคน
เอา เฮ้ย
โอเค
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้ควายแตกไอ้ควายแตก
กระจอกไอ้ควายไอ้โง่
กูไม่ได้จับปืนหินเลย
กอก กระจอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเล่นยุคนผิดอะไรข้ออ้างวะข้ออ้างของคนของคนแพ้
โอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยตัวเดียวเลย
หมามาดูรหัสหลักมีหมาเดี๋ยวบอกเดี๋ยว
โอ้โหแบต
เขาเรียกทีหมาเก้าหนึ่งหนึ่งห้าเก้าสอง
เดี๋ยวพวกนี้เนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย
เก้าหนึ่งหนึ่งห้า
เป็นโปร
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เขาเขาก็เขาเรียกทีมันจีเก้าหนึ่งหนึ่ง